เอาค่ะอ่ะพูดถึงกิจกรรมวันนี้นึงค่ะเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้มางานโกคาร์ทค่ะมาเห็นเด็กๆทุกคนมาทำกิจกรรมขับรถโกคาร์ทก็ดีค่ะ เพราะว่าเราคิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะ ที่ช่วยส่งเสริมเอ่อช่วงเวลาว่างให้เป็นประโยชน์สำหรับเด็กๆที่ปิดเทอมแล้วด้วยค่ะ
เรารู้สึกยังไงคะถึงกลมกลืนกับเด็กๆได้ได้อีกแล้ว
ดีไงเป็นถูกโฉลกกับเด็กๆค่ะหนูชอบเด็กๆ เราชอบมาเห็นแบบว่าเด็กที่เขาแบบเฮ้ยบริสุทธิ์อะเนาะเด็กตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะได้แบบว่าอยู่กับน้องๆซนไหมคะ
ค่ะ อ่าอะไรนะ
น้องๆซนไหม
อ๋อ น้องๆเหรอคะ คือก็มีหลายแบบคือเด็กจะเยอะค่ะ บางคนก็ดูมุ่งมั่นมากๆ คือจะต้องเร็วที่สุด บางคนก็อาจจะง่วงแล้วบ้างบางคนก็อาจจะเออนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายแบบค่ะ เราก็พยายามอ่าอยากจะเข้าหาเด็กๆหลายๆคนนะคะ
น้องๆมีถามถึงเรื่องผลงานพี่ออมอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะ คือเขาก็เรียกแบบพี่อ้อมแอมพี่อ้อมแอมอะไรเงี้ย คือจริงๆเราก็เซอร์ไพรส์นะคะเพราะว่าเด็กๆเขาแปดขวบเองอะเนาะ แต่เขาก็ได้ดูได้ดูละครเราอะค่ะ
แสดงว่าเรื่องนี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จเนาะ
ดีใจค่ะ ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ในรอบที่ทำงานมาแบบตั้งแต่แรก ๆ เลยนะอันนี้น่าจะเป็น feedback ที่ดีเลยอะ
feedback ดีก็เลยได้ข่าวว่ายังไงนะมีเรื่องต่อไปแล้วหรือว่ายังไง
อ๋อ เห็นพี่อนันดาแย้มๆใช่ไหมคะ ก็เออน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ที่ Full House Success อะไรอย่างเงี้ยก็ทางทาง True เขาก็กับพี่อนันดาเขาก็เลยเตรียมเตรียมโปรเจกต์ใหม่ให้ออมกับไมค์แต่ว่าก็ก็ยังไม่ไม่ได้ทราบ detail อะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่น่าจะมีแถลงข่าวอีกที
อย่างนี้ทำเป็นละครรีเมคแบบเกาหลีด้วยหรือเปล่า
แต่มีมาจีบไปแล้ว
อันนี้เหรอคะ น่าจะเป็นเอ่อสไตล์รีเมคแต่ว่าน่าจะไม่ใช่เกาหลี
ออกแนวเห็นพี่อนันดาว่าออกแนวฝรั่งฮอลลีวูดใช่เราเปล่าคะที่จะเล่น
<laughs> ก็ถ้าเป็นกับไมค์ก็น่าจะเป็นเราอะค่ะ
ใช่
ออมจะมีข่าวว่าเรื่องหน้าก็ยังคงเป็นเรากับไมค์อยู่ใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนอันนี้เขาเขาเขาเลือกจากนักแสดงก่อน แล้วก็ดูบทที่ค่อนข้างจะอ่า match กับนักแสดงอะค่ะ
มันตอกย้ำกระแสแบบคู่จิ้นไหมออมอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
อ่าคู่จิ้นนะคะอาจจะเป็นอาจก็อาจจะมีส่วนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเหมือนเราเราเราจูนเคมีนักแสดงกันได้แล้วเขาก็อาจจะอยากอยากใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ด้วยอะค่ะ ต่อยอดได้ค่ะ
แต่ว่าของออมคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สามในโปรเจกต์ของอนันดาด้วย
อ่าใช่ค่ะถ้าถ้าเกิดมีเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สาม
ทีนี้ก็เลยทำให้แบบว่ามีข่าวว่าเราแบบเป็นเด็กเส้นพี่อนันดาหรือเปล่าอะไรเงี้ยสามเรื่องติดกันเลย
เออหนูว่าจริงๆเส้น คนใช้สิ้นกับพี่อนันดายากนะคะ เพราะว่าคือเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนในการทำงานนะคะ คือเขาก็ดูดูดูตามเนื้องานจริงๆ ซึ่งเขาก็มีโปรเจกต์อื่นที่ก็เป็นนักแสดงคนอื่นเหมือนกัน ก็ไม่ใช่ออมทั้งทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแค่เราก็อาจเป็นคนที่เขาแบบเรียกใช้บ่อยบ่อยหน่อย
แต่ของเรามาติดติดกันคนก็เลยมองว่าแบบใช้งานบ่อยแบบเออเด็กเส้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เชิงค่ะ เพราะว่าออมออมเชื่อว่าอืมการการทำงานทุกอย่างก็อาจจะมีคนที่เรารู้สึกว่าเราเข้าขากันแล้วอย่างอย่างพี่นายที่เป็นผู้กำกับ Yes or No ก็คือทำงานกับออมมาตั้งนานจนจนถึง Full House เขาก็ยังยังอยากจะร่วมงานกันอยู่มันเหมือนมันเหมือนกับว่าเราเข้าขากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซีเรียสไหมคะว่ามีข่าวแบบ ซีเรียสไหมคะมีข่าวว่าแบบว่าเป็นเด็กเส้นอะไรอย่างงี้
ก็ไม่ได้ซีเรียสเลยค่ะ เพราะว่าเราก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลาว่า เฮ้ยเราเราก็เป็นตัวละครตัวนั้นได้นะ คือเราได้รับโจทย์อันไหนมาเราก็ทำตามโจทย์ให้ได้ดีที่สุดค่ะ
นอกจาก True Vision แล้วยังมีค่ายอื่นมาทาบทามเรากับไมค์ให้ไปเล่นละครคู่กันด้วยปะคะ
จริงๆก็มีค่ะ มีมีเยอะเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เอ่อทีวีดิจิตอลก็เปิดเยอะหนึ่งออมกับไมค์ก็จะค่อนข้างจะอิสระ ก็เลือกงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็มีมาบ้าง แต่ว่าคือด้วยด้วยเวลาค่ะ บางทีปีหนึ่งเราก็เลือกได้ไม่กี่โปรเจกต์ เพราะว่านักแสดงเขาก็ทำงานได้แค่นี้อยู่แล้ว แล้วก็ทำงานตามคิวของเราอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วมีรับงานไปบ้างหรือยังอะ
มีแล้วค่ะ
พอบอกได้ไหมคะว่าเป็นของที่ไหน
แต่ไม่ใช่กับไมค์ <laughs> เพราะว่ากับไมค์เราก็ต้องรออีกโปรเจกต์หน้าของพี่อนันดาไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่
ก็น่าจะมีโปรเจกต์กับกอล์ฟอะค่ะ
ออมค่ะ
เป็นเป็นหนัง
อืมอย่างเรื่องที่ผ่านๆมาค่อนข้างประสบความสำเร็จคือไปฉายที่ต่างประเทศเรื่องต่อไปกับไมค์คาดหวัง
ก็คาดหวังค่ะ เพราะว่า <clears throat> เหมือนตอนนี้เราก็ชัดเจนในการทำงานนะคะว่าการทำงานของของค่ายที่เราร่วมด้วยก็คือจะเน้นตลาดต่างประเทศด้วยเป็นหลัก แล้วก็ตลาดในไทยด้วยอะค่ะ ก็เรื่องหน้าเราก็คงจะต่อยอดไปในแนวทางนั้นนะคะ
และในแฟนคลับนะคะแฟนคลับชาวจีนเยอะ
<laughs> ก็ก็มีค่ะมีมีแฟนคลับพินมาหาบ้างเราก็เดี๋ยวไปหาบ้างอย่างประมาณกลางเดือนนี้ก็น่าจะไปเมืองจีนอีกรอบนึงค่ะ
โปรเจกต์หน้าที่จะเปิดตัวเมื่อไหร่เอ่ย
โปรเจกต์หน้าล่ะคะคือเอาว่าน่าจะมีปลายปีเลย เพราะว่าเราต้องเราต้องตามคิวออมกับไมค์ด้วยว่าเออไมค์เขาก็มีละครของเขาออมก็เปิดหนังออมอีกเรื่องนึงเราก็ต้องรอโปรเจกต์ของเราให้เสร็จก่อนแล้วก็เออค่อยกลับมาเจอกันใหม่อีกรอบนึง